ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับบอกรักแม่ด้วยเงินฝากดอกเบีย้ยสูง1.85%กับเงินฝากออมทรัพย์ ลักแม่นะครับใครสนใจก็สามารถที่จะฝากกันได้นะครับได้ดอกเบีย้ยสูงถึง1.85%เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดการฝากกันเลยเปิดบัญชีงเ,เ,ชงเงินฝากขั้นต่ำ10,000บาทนะครับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบีย้ยเงินฝากนะครับอัตราดอกเบีย้ยเงินฝากตั้งแต่วันที่วันนี้นะครับถึงวันที่3 1ตุลาคม6 ได้รับอัตราดอกเบีย้ย1.85%ต่อปีหลังจากนั้นจะใช้อัตราดอกเบีย้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศปกติของธนาคารให้เปิดบัญชีตั้งแต่2สิงหาคมถึง30กันยายน2566หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินก็สามารถสแกน QR code เพื่อเข้าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ QR code ตัวนี้หรือสอบถาม026459000นะครับหรือ w w w g s b a n k c o t h นั่นเองนะครับธนาะ ธนาคารสาคารสงเคราะห์ราาหรือทอกศะะทอศะะเปิดตัวผลิตภัณฑ์เงินฝากรับเทศกาลวันแม่ปี66กับเงินฝากออมทรัพย์รักแม่นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนการออมเงินให้กับประชาชนและมีส่วนร่วมในให้คนไทยได้มีบ้านด้วยออตายดอกเบี้ยเงินฝากสูงนะครับสูงถึง1.85%ตต่อปีบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีเงินฝากนะครับ เปิดบัญชีเพียงขั้นต่ำหน0 0งหบาทรับดอกเบี้ยนะครับปีละ2ครั้งนะวันที่29มิถุนายนและ29ทธันวาคมนะครับเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเพราะนั้นใครสนใจไปติดต่อที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้เลยนะครับทุกสาขานะครับเริ่ม เปิดบัญชีตั้งแต่2สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะไปเปิดบัญชีเลยปัจจุบันก็เปิดบัญชีได้อยู่เรื่อยๆนะครับก่อนจะกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทําให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกําหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่มเริ่มกุมภาพันธ์หกนะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายน66นะครับปิด SMS นะครับและเบอร์คอร์เซ็นเตอร์ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงหลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับ จำกัด1บัญชีใช้งานกับโมบายแบงกิ้งได้เพียง1อุปกรณ์ต่อ1ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม2566นะครับเพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม sms อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบัานทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าลิงก์เหล่านั้นอาจจะเป็นลิงก์ของวิชาชีพห้ามคลิกห้ามก่อข้อมูลห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลยแล้วก็แจ้งเตือนบนโมบายแบงกิ้งก่อนท,ทําธุรกรรมทุกครั้งและให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภยัยทุจริตเป็นระยะนะครับซึ่งจะเริ่มเริ่มแล้วมีนาคม2566เสร็จทุกแห่งมิถุนายน2566ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบนโมบายแบงกิ้งให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮกการเข้าไปนะครับการที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกลุมภาพันธ์6-6เสร็จทุกแห่งมีนาคม6-6ยินยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน,น้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมทเครื่องเข้ามาที่ตัวตัวมือถือนะครับแล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามัน,ม,นมันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกลุ่มพันหกหกเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกมันจะทําให้นะคุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจํากัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลน,นะครับต้องมีสติ นะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจําไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อก่อกข้อมูลอันนี้ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้นอย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับแล้วก็เช็คให้ดีก่อนโอนหนึ่งใน อีกส่วนหนึ่งที่หลายท่านนะครับก็เรียกว่าก่อนโอนปุ๊บแล้วไม่ได้ดูชื่อนามสกุลดีพอนะโอนไปให้ใครก็ไม่รู้แล้วก็ต้องมานั่งแจ้งความเพื่อของเงินคืนเสียเวลาเพราะนั้นก่อนโอนเงินไปบัญชีไหนดูชื่อนามสกุลให้ดีแล้วก็กดจำนวนออกจำนวนเงินนะครับให้ดีนะอย่าระวังด้วยการกอกศูนย์เกินไปนะครับเพราะนั้นมีสติ ทุกครั้งก่อนกดโอนนะครับและ3เรื่องที่ต้องรู้กับพกรกมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งมีผลบังคับใช้นะครับ 1. เมื่อถูกหลอกหรือมีเหตุสงสัยว่าตกเป็นเหยื่อให้รีดดำเนินการต่างอไปนี้เช่นกรณีหลอกลวง call center หรือแอปแอปดูดเงินต่างๆนะครับ 1. แจ้งธนาคารทันทีผ่านเบอร์สูตรรับแจ้งเหตุ h o ตไลน์ line, หรือที่สาขาเพื่อให้ระงับเหตุชั่วคราว ช่วยตัดตอนเส้นทางทางการเงินได้นะครับสองแจ้งตำรวจอย่างรวดเร็วผ่านออนไลน์หรือท้องที่ใดก็ได้นะครับเพราะธนาคารระง,งับธุรกรรมชั่วคราวได้ไม่เกิน72ชั่วโมงโดยตำรวจจะแจ้งให้ธนาคารทราบเพื่อระง,งับธุรกรรมต่อไปก็จะช่วยเรียกว่าระง,งับอย่างทันท่วงทีก่อนที่มันจะโอนเงินไปบัญชีม้า2ม้า3นะครับ 2. นะครับโทษบัญชีม้าและซิมม้าหนักขึ้นแล้วนะแค่โฆษณาซื้อขายก็ผิดแล้ว เพราะนั้นใครที่โดนหลอกเป็นเหยื่อไม่ว่าจะไปเปิดบัญชีหรือยอมให้คนอื่นใช้บัญชีเงินฝากบัตรหรือ E-wallet นะครับเป็นบัญชีม้าหรือให้คนอื่นใช้ยืมใช้ซิมโทรศัพท์เพื่อน,นำไปใช้ในการทำทุจริตหรือทำผิดกฎหมายต้องโทษหนักขึ้นนะครับจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน3 0 0 0 0นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ หรือใครโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อขายนะเป็นหน้ามา้าซื้อขายบัญชีมา้าหรือซิมโทรศัพท์จำคุก2-5ปีและปรับตั้งแต่2 0 0แสนบาทถึง5 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเรียกว่าโทษหนักขึ้น 3. หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันได้นะครับหน่วยงานสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อใช้ในการสืบสวนสอบสวนและป้องกัน ธนาคารนะครับแชร์ข้อมูลการทุจริตระหว่างกันโดยไม่ติด PDPa นะครับผลที่คาดว่าก็จะช่วยลดบัญชีม้าป้องกันแล้วก็จำกัดความเสียหายได้ตำรวจ DSI ปปงและหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตนะครับตำรวจ DSI ปปงได้รับแจ้งข้อมูลทุจริตที่แลกเปลี่ยนกันได้นะครับช่วยเหลือให้รวดเร็วนะผลที่คาดว่าก็จะทำให้รวดเร็วขึ้นติดตามผู้ลงโทษผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้ ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์โทรคมนาคมนะครับเปิดเผยและแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันหรือเกี่ยวข้องกับหน่วยงานนะครับตำรวจ DSI อปปอง,งอช่วยลดจำนวนซิมมา้านะครับซิมที่มิชฉาชีพเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับไปเปิดแล้วก็ใช้ในทางที่ผิดป้องกันมิชฉาชีพการเข้าถึงประชาชนนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นมาตรการที่ดีอย่างยิ่งนะครับที่จะช่วยป้องกันนะ ก่อนจะก,กันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยและใครมีเรื่องราวอะไรต่างๆอยากจะให้แชร์นะครับยินดีเสมอมานะครับเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีหุ้นกู้ต่างๆนะครับผมจะนํามาเล่าให้ฟังนะครับทุกท่านจะได้ทําความเข้าใจแล้วก็รู้ทุกข่าวสารนะครับท,ทุกข่าวสารทุกความเคลื่อนไหวแบบรวดเร็วที่สุดนะครับผมจะเล่าและออกคลิปทุกๆวันฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ